สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำช่วงเย็นของวันที่ แปด มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบ ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำระหว่างวัน ราคาทองคำวันนี้เปิดตลาดบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสามจุดสี่เจ็ด ระหว่างวันราคาย่อตัวแตะระดับต่ำสุดเพียง หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดหนึ่งศูนย์ ซึ่งถือว่าไม่มีการทำระดับต่ำสุดครั้งใหม่จากวันก่อนหน้า ระหว่างวันราคามีลักษณะของการแกว่งตัวในทิศทางที่ค่อยๆขยับขึ้น โดยขึ้นไปทดสอบระดับสูงสุดของวันบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ปัจจุบันราคาอยู่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า บวกได้ประมาณ สิบสี่จุดศูนย์หก เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ข้อมูลการจ้างงานที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นแบบไม่คาดคิดในเดือนพฤษภาคม รวมทั้งข้อมูลเศรษฐกิจอื่นๆเมื่อไม่นานนี้ แสดงเห็นถึงการฟื้นตัวทางด้านเศรษฐกิจอย่างรวดเร็วจากระดับต่ำสุดในช่วงการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เข้าสู่การฟื้นตัวอย่างรวดเร็วในรูปแบบของตัว V จากการฟื้นตัวขึ้นทางเศรษฐกิจจากปัจจัยหลายๆปัจจัย แนวโน้มหรือสถานการณ์ดังกล่าวส่งผลให้นักลงทุนโยกเม็ดเงินลงทุนจากสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างเช่นทองคำเข้าสู่ตลาดหุ้นและสินทรัพย์เสี่ยงต่างๆ จนราคามีลักษณะของการปรับฐานและมีการอ่อนตัวลงมาในช่วงก่อนหน้า อย่างไรก็ตามราคาทองคำวันนี้เริ่มมีการ rebound และฟื้นตัวขึ้น เนื่องจากดอลลาร์สหรัฐมีแรงขายทำกำไรสลับออกมา ทั้งนี้นักลงทุนมุ่งความสนใจไปที่การประชุมของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดในวันที่ เก้า และวันที่ สิบ มิถุนายนนี้ นักลงทุนมีการคาดการณ์ว่าเฟดอาจจะขยายขอบเขตและขนาดของโครงการสินเชื่อต่างๆ และเฟดจะมีการประกาศใช้นโยบายควบคุมบอนด์ยิลด์ในระยะยาวของสหรัฐ หรือเรียกว่า Yield Curve Control เพื่อให้กระทรวงการคลังสามารถกู้เงินในอัตราดอกเบี้ยหรือต้นทุนที่ต่ำ ทั้งนี้การควบคุมในส่วนของทิศทางอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ หรือตั้งเพดานด้านบน ทำให้แนวโน้มอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐขยับหรือปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นได้อย่างจำกัด นักลงทุนจึงคาดการณ์ว่าดอลลาร์สหรัฐในอนาคตอาจจะมีทิศทางแข็งค่าได้ในระดับที่จำกัดเช่นกัน ประเด็นดังกล่าวสร้างแรงซื้อกลับเข้ามายังตัวตลาดทองคำและส่งผลให้พยุงราคาทองคำเริ่ม rebound และฟื้นตัวขึ้น ขณะที่ดอลลาร์สหรัฐระหว่างวันมีแรงขายทำกำไรสลับออกมา ในส่วนของปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลต่อการเคลื่อนไหวต่อราคาทองคำ ราคาทองคำยังคงได้รับแรงหนุนจากเจ้าหน้าที่เยอรมนี โวยสหรัฐเตรียมถอนทหารออกจากเยอรมนีเป็นสิ่งที่ไม่อาจยอมรับได้ ทั้งนี้ความตึงเครียดระหว่างประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และนางแองเจลาเมอร์เคิลมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น เมื่อเจ้าหน้าที่สหรัฐเองมีการส่งสัญญาณว่าทรัมป์สั่งการให้กองทัพสหรัฐถอนกำลังทหาร เก้าพันห้าร้อย นายออกจากเยอรมนี ทั้งนี้สมาชิกอนุรักษ์พรรคนิยมของนางแองเจลาเมอร์เคิลกล่าวต่อหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งว่าเป็นสิ่งที่ไม่สามารถยอมรับได้อย่างสิ้นเชิง แนวโน้มหรือสถานการณ์ดังกล่าวสะท้อนให้เห็นถึงความขัดแย้ง ทางด้านงบประมาณระหว่างสหรัฐกับเยอรมนีทางด้านการทหาร และสะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐและเยอรมนีที่ถดถอยลง ซึ่งความเสี่ยงหรือความขัดแย้งระหว่างประเทศที่มีความตึงเครียดมากยิ่งขึ้น ถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับมาหนุนและกระตุ้นทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย อย่างไรก็ตามทองคำยังคงได้รับแรงกดดันจากการเปิดเผยข้อมูลภาคผลิตของอุตสาหกรรมในเยอรมนีร่วงลงอย่างมากในเดือนเมษายน ซึ่งทิศทางตัวเลขภาคการผลิตที่ย่ำแย่ถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่สร้างมุมมองเชิงลบต่อทิศทางของสกุลเงินยูโร และยังคงส่งผลเชิงลบต่อราคาทองคำ ทั้งนี้สำนักงานสถิติของเยอรมนีเปิดเผยผลผลิตภาคอุตสาหกรรมปรับตัวลดลงถึง สิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนเมษายน ขณะที่การลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยงยังคงได้รับแรงหนุนเพิ่มเติมจากแบงก์ชาติจีนอัดฉีดสภาพคล่องเข้าสู่ระบบ หนึ่งจุดสอง แสนล้านหยวนในวันนี้ ทั้งนี้ธนาคารกลางจีนยังคงอัดฉีดเงินสดเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจผ่านข้อตกลง Reversal Repo การอัดฉีดสภาพคล่องอย่างต่อเนื่อง เพื่อส่งผลให้มีปริมาณหรือมีเม็ดเงินไหลเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจ และสถานการณ์หรือปัจจัยดังกล่าวถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้หลายคนคาดการณ์หรือประเมินว่าเศรษฐกิจของ ประเทศนั้นๆมีทิศทางหรือมีโมเมนตัมที่จะสดใส และมีโอกาสฟื้นตัวขึ้นได้ต่อสถานการณ์หรือปัจจัยดังกล่าวยังถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับไปกระตุ้นการลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยงหรือตัวตลาดหุ้นและสร้างแรงขายสลับกลับเข้ามายังตัวตลาดทองคำ ในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนและการเคลื่อนไหวของตัวราคาทองคำจะเห็นได้ว่าแม้ว่าระหว่างวันราคาทองคำจะมีลักษณะของการ rebound และมีการฟื้นตัวขึ้นหลังจากราคาสามารถทรงตัวหรือยืนเหนือแนวรับบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบแปด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดของเดือนพฤษภาคมและเป็นระดับต่ำสุด ในช่วงเดือนเมษายนและเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามการขยับหรือการดีดตัวขึ้นพอราคามีการ rebound หรือมีการดีดตัวเข้าใกล้ในส่วนของกรอบหรือแนวต้านที่เป็น channel ด้านบนในโซนบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เริ่มเห็นในส่วนของแรงขายทำกำไรสลับเข้ามายังตัวตลาดทองคำที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างไรก็ตามหากราคายังคงทรงตัวรักษาระดับไว้ได้ยังมีลุ้นที่ราคาจะทดสอบในส่วนของแนวต้านดังกล่าวทั้งนี้อาจต้องจับตาว่าราคาขยับขึ้นแล้วจะผ่านในส่วนของแนวต้านดังกล่าวได้ไหมหากราคายังไม่สามารถผ่านหรือยังไม่สามารถยืนอยู่เหนือกรอบแนวต้านที่เป็นทิศทางหรือเป็น channel ขาลงได้ราคาทองคำมีโอกาสปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลงมาทดสอบในส่วนของแนวรับบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบแปด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์อีกครั้งหนึ่งทั้งนี้จึงแนะนำนักลงทุนทยอยแบ่งทองคำออกขายเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงหรือเปิดสถานะขายหากราคายังไม่ผ่านแนวต้านดังกล่าว Stop Loss หรือตัดขาดทุนโดยใช้แนวต้านบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบหก เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็นระดับสูงสุดของวันศุกร์ที่ผ่านมาขณะที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบหก เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์จะเห็นว่าในช่วงก่อนหน้าราคามีการอ่อนตัวหรือมีการปรับฐานลงมาชนระดับดังกล่าวหลายครั้งแล้วยังไม่สามารถ แล้วยังสามารถทรงตัวหรือรักษาระดับดังกล่าวได้ จึงทำให้เกิดการ rebound หรือเกิดการดีดตัวขึ้น ทั้งนี้อย่างไรก็ตามหากราคายังไม่สามารถยืนหรือผ่านในส่วนของระดับดังกล่าวได้ อาจเกิดการปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลงมาอีกครั้ง อย่างไรก็ตามในส่วนของการเข้าซื้ออาจจะรอราคาปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลงมา เข้าใกล้แนวรับแรกบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบแปด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็นกรอบหรือเป็นฐานของราคาในระยะกลาง ซึ่งแนวโน้มหรือโมเมนตัมของทองคำในระยะกลางยังมีลักษณะของการเคลื่อนไหว หรือแกว่งตัวในรูปแบบของ sideway หรือการแกว่งตัวออกด้านข้าง ซึ่งหากแนวรับแรกยืนไม่อยู่ อาจจะถอยจุดเข้าซื้อไปที่แนวรับถัดไปบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งเคยเป็นระดับต่ำสุดของราคาทองคำในช่วงปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมา ทั้งนี้หากราคาปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลงมาเข้าใกล้ระดับดังกล่าว ซึ่งถือว่าเป็นระดับต่ำสุด ของช่วงที่ผ่านมาและเป็นกรอบหรือเป็น channel ทิศทางขาลงด้านล่าง อาจจะเกิดการ rebound หรือเกิดการดีดตัวขึ้นของทองคำอีกครั้ง นักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้อาจเสี่ยงเปิดสถานะซื้อ เพื่อลงทุนระยะสั้นจากการ rebound หรือการดีดตัวขึ้นของราคาทองคำได้เช่นกัน สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการรายงานภาวะตลาดเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง สวัสดีครับ